พลอยไพลินนะครับ พลอยไพลินเก่า สีเข้มแบบนี้ครับ สนใจก็โทรคุยได้ร้านเจเจมจันท์ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งครับ ร้านเจเจมจันท์ก็ขายพลอย แท้นะครับทุกชนิด เรื่องเรื่องพลอยแล้ว ไว้วางใจเราได้ครับเราไม่มีเทียมไม่มีปลอมนะครับ ขายแต่พลอยแท้ ขายแต่พลอยแท้นะครับของของเทียมเราไม่ขาย เราก็ถ่ายให้ดูนะครับเป็นแนวทางของแต่ละชุด ดีมั่งไม่ดีมั่งเราก็ จะให้ดูครับเล่นเล่นไปแต่พลอยแท้ครับ เราก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า พลอยเรา มีสต็อกไว้จำหน่ายให้คนที่มีบุญสัมพันธ์นะครับ